กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องจะมาว่าด้วยเรื่องสมควรหรือไม่ แม้ถึงกับทัวร์ลงกลางงานแต่งกันเลยทีเดียวพี่น้อง หมาดๆ ในส่วนของงานเลี้ยงเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะ ของงานแต่งทางแพรวพราวกับทางพระเอกซัน ก็มีดราม่าพูดถึงเรื่องนี้กันอีกทันทีพี่น้อง จากที่ในส่วนของทางหลายเพจในบ้านฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกะได้ลงในส่วนของคลิปดังกล่าวที่เกิดเป็นประเด็นนี้ ในส่วนของทางเพจสบายดีทูเดย์เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกะได้ลงคลิปดังกล่าวนี้ ก็บอกว่าแต่ละเรื่องแต่ละราวว่าซั่นพี่น้อง แหม แม่นหยังอีก จากที่ทางพระเอกซันแล้วก็ทางแพรวพราวเจอทัวร์ลงยับในส่วนของเรื่องนี้ เพราะว่ามีภาพดังกล่าวออกมาปรากฏในส่วนของคลิปดังกล่าวที่ไม่เหมาะสม ในขณะที่น้องนาริตะกับแม่แพรวได้แสดงความรักกันเนาะพี่น้องเนาะ ในส่วนของในงานตอนกลางคืนนั่นเองพี่น้อง ก็มีการดราม่าบอกว่าทางพระเอกซันบ่สมควรที่สิไปจุปอน้องแบบนั้นประมาณนี้พี่น้อง ผู้เป็นแม่เขาเฮ็ดได้แต่เจ้าของเป็นพ่อเลี้ยง ห้ามกระทำสิ่งนี้เด็ดขาด ทางชาวเน็ตถึงกับทัวร์ลงยับถึงทางพระเอกซันแล้วยังทัวร์ลงแพรวพราวด้วยว่าเป็นแม่ภาษาอะไร เหตุใดถึงไม่ปกป้องลูก ต้องมีแม่เมื่อพร้อม บางคนก็ว่ามันบ่สมควรเด้นี่ บางคอมเมนต์ก็บอกว่า โอ้ย งึดคัก ต้องโทษคนอุ้มนำเด้อ อุ้มไปเฮ็ดหยัง มันบ่สมควร พ่อเลี้ยงก็คือคนอื่นนะ เอาดีๆ ได้ชื่อว่าพ่อเพราะเอากับแม่เฉยๆ มันไม่สมควรอย่างยิ่ง หลายคนหลายคอมเมนต์พี่น้องบอกว่า โอ้ย แต่ละอย่าง จักอีหยังบ่สมควรจักอย่าง เฮ็ดหยังกะบ่คิด กะสมกับคนเขาด่าข้ามปีอยู่ดอก บางท่านก็บอกว่า ฮะ สมควรแล้วเหรอ แพรวพราวเจอช็อตนี้ถึงกับร้องฮะเลยฉัน ว่าซั่นว่า FC ท่านนี้ว่า บางคอมเมนต์ว่าอีคนอุ้มนี่ก็ผิดเด้ อุ้มไปเฮ็ดหยัง บางท่านก็บอกว่าน่าเกลียดมาก ถ้าพ่อแท้ๆ เขาเห็น เขาจะรู้สึกยังไง ว่าซั่นว่าพี่น้อง ป๊าด หลายคอมเมนต์บอกว่าคือซังคักแท้ ผู้หญิงคนนี้ เห็นภาพนี้ออกมาแล้วสูนคัก ลูกสาวกำลังใหญ่ แต่พ่อแท้ๆ เขายังไม่ทำแบบนี้ จะแม่นมันเฮ็ดบ่สมควรคัก สมพ่อเขาซังเบิดทีป แม่พี่น้อง บางท่านก็บอกว่า บักผู้ชายนั่นละ บักพ่อเลี้ยงนั่นละ บ่ได้หนังสือคัก เป็นหยังต้องไปเฮ็ดแบบนี้ มันบ่สมควร ไม่ใช่ลูกตัวเองด้วยซ้ำ ตัวเองก็แค่ผัวแม่แค่นั้นเอง บางท่านก็บอกว่าพ่อแท้ๆ จะแอคชั่นยังไงหนอแบบนี้ จะนั่งมองแล้วปล่อยผ่านหรือ ลูกสาวเราต้องทำอะไรบ้าง มันเกินไป พ่อแท้ๆ จะไม่ว่าเลย ว่าซั่นว่าพี่น้อง ป๊าด หลังจากที่มีประเด็นแล้วก็ทางชาวเน็ตแล้วก็ทางเพจหลายเพจได้พูดถึงเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ บอสบิ๊กก็เคลื่อนไหวแบบนี้ทันทีพี่น้อง แล้วเพิ่นก็โพสต์บอกว่า คอ อัว ยอ แล้วก็บอกว่าปากลูกกู แล้วก็บอกว่าสาดประมาณนี้พี่น้อง หลังจากที่ในส่วนของทางบอสบิ๊กได้โพสต์ดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ ทาง FC บอสบิ๊กก็เข้าไปคอมเมนต์ในส่วนของเรื่องดังกล่าวกันสนั่นกันเลยทีเดียว บางท่านก็ว่าเป็นแม่ที่อุบาทว์หลาย เฮ็ดให้คนสาปได้แม้กระทั่งวันแต่งงานเจ้าของ ต้องเป็นคนยังไงถึงทำกับลูกสาวตัวน้อยๆ ว่าซั่นพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ในส่วนของเรื่องดังกล่าวนี้พี่น้องคิดเห็นยังไง ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า